แสนดี
เอามาแสนดีไหม แสนดีเอาไหมเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า อันนี้ก็ของกินแน่อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอันหนังยางอะสิอันหนังยางอะสิหวายใส่ชื่อพี่เมยเหรอโอ้ยตลกแสนดี
ใส่เสื้อพี่เมย
อุ้ยน่ารักจังเลยตกมรดกอย่างเงี้ยแหละมีพี่สาวก็จะดีอย่างเงี้ยเพราะพอมีน้องสาวแล้วก็จะแบ่งเสื้อผ้าใส่กันได้นะคะ นะคะทุกคนมาตรงไหนตรงนี้เหรอ
มัดข้างหลังข้างหลังข้างหลังตรงก้นตรงก้น
อ๋อข้างหลังโอเคโอ้โห แบ่งเสื้อใส่กันได้นะคะปกติพี่สาวใส่โชว์สะดือนะคะแต่ว่าน้องใส่ละ พอดีอ้วนไปหน่อยค่ะแน่นเลยค่ะแสนอย่าเพิ่ง คอยก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้มันสวยนะคะ ตัวนี้
ใส่สองชั้นเลยนะหนาวมาก
โอ้เสื้อสองชั้นนะคะพอดีที่บ้าน16องศานะคะทุกคน
ทุกคนที่บ้าน16องศาหนาวมากเลย
โอ้ ลมแรงด้วยที่บ้านโอ้ยสวยโอ้โหหมาตัวนี้เขาสวยเป็นหมาตัวเมียเขาสวยเนี่ย เออฉันเขาจะดื้อเปล่าพอดีตัวเตี้ยค่ะ
มาดิดูดิดูดิ
สะดือเลยไม่โผล่ ช่วยตัวมันเตี้ยสะดือมันเลยไม่โผล่นะคะทุกคน
อะไรติดหน้าฐานอะไรติดหน้าดำๆ
กล้องเร็ว เดี๋ยวโชว์กล้องเร็ว
แสนดีมาโชว์หน่อยเร็ว
สวย อวดสวยเอาหมุนหมุนหมุน สวยใช่ไหม
โอ้ยแขนเนี่ยแบบเป็นกล้ามเลยเป็นมัด
โอ้ ยสวย เป็นผู้หญิงใช่ไหมหนูสวยใช่ไหมคะสวยใช่ไหมคะโอ้นอนสวย สวยแสนสวยโอ้ยชุดนี้สวยสวยห้ามไล่รถ ไล่รถจะโดนหนักมาก เก่งมากไม่ไล่รถเก่ง มันหนาวใช่ไหมคะตัวเล็กมันหนาวใช่ไหมคะ
โอ้ยสวยจะเป็นผู้หญิงหวานๆ
สวยเป็นสาวหวานนะคะ แต่ชุดสีชมพูเป็นสาวหวานนะคะ พี่เมย์ให้มรดกนะเดี๋ยวมีอีกหลายตัวเลยแต่ตัวไหนใส่ไม่ได้น้องสาวได้ใส่แน่ เขาเป็นน้องสาว
ดูฐานติดหน้านี่พี่เมย์เช็ดฐานให้หน่อยตรงปาก
ไหน เป็นน้องสาวใช่ไหมคะอ๋อน้องสาวใช่ไหมคะโอ้เพื่อนหน้าน้องค่ะหนาวหนาวด้วยยังอาบน้ำไม่ได้อะ น้องอาบน้ำไม่ได้อะ
ทำไมวันนี้นิ่งจังอะ
สวยไงคะ
อ๋อ
โชว์ความสวยใช่ไหมคะโอ้สวยสวยค่ะ
โอ้ย
สวยที่สุดค่ะไอ้ตะเหลไอ้ตะเหลสวยที่สุดเลยค่ะ สวยที่สุดเลยค่ะ สวยที่สุดค่ะ
เคยนิ่งขนาดนี้ไหมเนี่ย
สวยที่สุดที่สุดเลยค่ะ สวยเนาะน้องสวยขึ้นไปละหนาวอ่ะเข้าบ้านดีกว่า
อืม ทีนี้เข้าบ้านไปหนาวไปเร็ว
ปะ
ไปเข้าบ้านไป อ่ะกินข้าวเดี๋ยวเข้าบ้านแล้วเร็ว
หนาวนะ
หนาว
เข้าแล้ว บ้านแล้ว
น้องหิวเหรอ
ของแพงนะ
อ่ะมีไข่แซลมอนด้วยอ่ะพี่ปังให้
ได้อะ
เรียบร้อย